สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าผักสด ท้ายรถผักหมุนเวียนนะครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมพามาดูพามาชม บรรยากาศสดๆยามเช้านะครับผมอัปเดตราคาผักสดเช้าวันนี้นะครับผม วันนี้พบกันนะครับผมวันพุธ ที่ 30 กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกากับ 10 นาทีครับผมนะครับ มาดูมาชมนะครับผมสดจากไร่ใหม่จากสวนรถคันแรกครับผมนะครับ ผักชีฝรั่งสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับผม 30 บาทครับผม ผักชีลาวนะครับผม 20 บาท ตั้งโอครับผมนะครับ 70 บาทนะครับผมนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับ ผักชีไทย 40 บาทครับผมนะครับ ต้นหอมสวยๆหอมแบ่งครับผม 35 บาทครับผมนะครับอัปเดตราคาผักสดนะครับผมไทยรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ช่องประสงค์นนแก้วนะครับผมพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมพามาอัปเดตราคาผักสดวันนี้กวางตุ้งสวยๆนะครับถุงละ 90 บาทครับผมนะครับ มะเขือม่วงครับผมนะครับผมใบพลูนะครับพลูกินหมากนะครับผม มะเขือนะครับผมนะครับมะเขือกระเจี๊ยบเยอะแยะมากมายนะครับ ยอดกระเจี๊ยบ กะเพราโหระพาแมงลักครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับรากผักชี เยอะแยะมากมายนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมท่านใดที่ต้องการผักสดๆผักสวยๆนะครับผม สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ตลาดค้าผักสดนะครับผม ขายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดที่ตลาดไทนะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผม มาดูมาชมทางด้านนี้ครับผมนะครับซ้ายขวาหน้าหลังครับผมมีมากมายหลากหลายคันนะครับผมนะครับ มีเป็นร้อยๆคันเลยครับผมนะครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนนะครับผมนะครับ ผักป่าผักบ้านนะครับผมนะครับ ของดีหาทานยาก นี่ครับผมนะครับ ป้านี่เขาเรียกอะไรครับป้า ฮะ
ขิงป่า
ขิงป่าอ๋ออันนี้ขิงป่าครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับรู้จักกันไหมครับขิงป่าครับผมนะครับ อ๋อเป็นแบบนี้นะครับขิงป่า อันนี้ดอกกระเจียวครับผมนะครับดอกกระเจียวบานแล้วครับผม หน่อไม้นะครับผมหน่อไม้ อันนี้อะไรเห็ดอะไรครับเนี่ย เห็ดปวก เห็ดโคนนะเหรอ
โลเท่าไหร่คะ
120 บาทครับผมเห็ดนะครับผมนะครับนี่ครับผมดอกกระเจียว บรรยากาศสดๆครับผมนี่ครับผมบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมของป่าของแปลกของหาทานยากอันนี้เป็นขิงนะครับผมนะครับ ขิงป่านะครับผมนะครับ นี่เป็นเห็ดครับผมเห็ดต้มแล้ว120 บาทดอกกระเจียวครับผมมันอ่อนมากเลยครับผมนะครับ อันนี้แหละยายอันนี้แหละครับผม
นี่ลูกหยีลูกหยี
ลูกหยี
เรียกลูกหยีบ้านก็เอิ้นบักแข้ง
อ๋อคนไทยเรียกลูกหยีครับผมนะครับ โอ้หน้าตาเป็นอย่างนี้เองนะ อันนี้มันทำอะไรบ้างนี่มันต้มแล้วเหรอครับ อ๋อลูกหยีครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับดูครับผมนะครับลูกหยีของดีของแปลกหาทานยากครับผมนะครับ ของป่าของบ้านครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ อันนี้ลูกหมากเม่าแน่นอนนะครับผม ลูกหมากเม่าครับผมนะครับลูกหมากเม่า หน่อไม้ต้มนะครับผมอันนี้15 บาท น่ารับประทานมากเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับผักป่า ของป่าของแปลกของหาทานยากครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามนะครับผมนะครับนี่หน่อไม้ครับผมนะครับกิโลกรัมละ20 บาท หน่อไม้สดนะครับผมไผ่หวานครับผมนะครับ นั้นนี้ก็จะเป็นมารุมนะครับผมปอกเรียบร้อยนะครับผมมารุม แกงส้มมารุมครับผมนะครับนี่20 บาทครับผมถุงละ20 บาทถุงละ35 บาทมารุมปอกให้เรียบร้อยนะครับ กะหล่ำปีสวยๆครับผมนะครับกะหล่ำปีประกาศลุยครับผมนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนี่ ถุงละ10 โลนี่60 บาทครับผมนะครับกะหล่ำปี ประกาศขาวครับผมนะครับ หอมแบงนะครับผักชีไทยนะครับผมกิโลกรัมละ50 บาทตั้งโอนะครับผมนะครับ70 บาทนี่ สวยสดงดงามนะครับผมยอดคะน้านะครับกวางตุ้งผักกาดหอมนะครับกิโลกรัมละ30 บาท ตั้งโอ60 บาทผักชีฝรั่ง30 บาทผักชีไทย40 บาท กะเพราโหระพาแมงลักครับผมนะครับ20 บาท คะน้าครับผมถุงใหญ่แบบนี้50 บาทครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับบรรยากาศตลาดค้าผักสด ท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมนะครับ นี่ครับผมหน่อไม้ต้มใบยะนางนะครับถุงละ20 บาทครับผมหน่อไม้หวานนะครับกิโลกรัมละ20 บาท ถุงละ150 บาทถุงละ120 บาทกิมซุงครับผมอันนี้หน่อกิมซุง นี่หน่อกิมซุงนะครับผม120 บาท หน่อไม้หวาน150 บาทนะครับกิโลกรัมละ20 บาท กะหล่ำปีสวยๆครับผมนะครับผักกาดลุยผักกาดขาวครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมมาถึง นี่ครับผม ของป่าของแปลกของหาทานยากดอกกระเจียวนะครับบานแล้วครับผมอ่อนๆแบบนี้ผักหวานสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับผม มะกอกป่าครับผม30 บาท40 บาท ผักลิ้นไม้นะครับผมผักลิ้นไม้หรือผักเพกาครับผม35 บาท40 บาทมะขามนะครับมะขามอ่อน60 บาท เห็ดยังมีอยู่นะครับผมฝนยังตกอยู่นี่ เห็ดละโงกสวยๆครับผม อันนี้เห็ดตับเต่านะครับผมนะครับ เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถายะนางครับผมนะครับเห็ดละโงกครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามน่ารับประทานมากครับผม ว้าวนะครับมาดู signature ครับผมของแท้ครับผมนะครับนี่ครับ สะเดาออกแล้วนะครับผมสะเดากลางดอนนะครับผม มาแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับดอกสะเดาล้วนๆนะครับผมนะครับ สวยสดงดงาม ขายไงจ้าสะเดา
โล240 บาท
โลละ220 บาทว้าวนะครับผมนี่ครับผม ได้ทานสะเดากันแล้วนะครับผม signature นะครับผมของดีหาทานยากเช่นกันนะครับผมนะครับสะเดาออกแล้วอันนี้เป็นสะเดาทวายนะครับสะเดามัน สะเดาขาวสะเดามัน นี่ครับผมดอกกระเจียวอ่อนๆแบบนี้นะครับนี่ ต้มได้ผัดได้ต้มได้แกงได้นะครับผมนะผัดได้อร่อย หรือจะเป็นนี่ครับผมนะครับนี่ครับผมโหเห็ด ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม เขาเรียกเห็ดตับเต่าใช่ปะ ใช่ไหม เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถายะนางครับผม โหดอกใหญ่มากครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไท อัปเดตราคาผักสดวันนี้นะครับนี่ครับผมนะครับมะขามป้อมนะครับลูกใหญ่ๆแบบนี้ ถุงละ50 บาทนะครับผมนะครับนี่ถุงละ20 บาทมะขามป้อมนะครับเป็นยานะครับผมครับ นี่ signature ครับผมไข่ผำครับผมนะครับไข่ผำ นี่มะม่วงเบานะครับดองเรียบร้อยเห็ดละโงกครับผม อันนี้เป็นผักภูขาวนะครับผมนะผักภูขาว ทานกับน้ำพริกได้นะครับผมนะครับทานกับป่นปลาได้ อันนี้ดอกกระจองนะครับผมนะครับทานกับส้มตำครับผมนะครับ หน่อหวายสวยๆนะครับผมหน่อหวายสวยๆนี่อ่อนๆแกงหน่อหวายนะครับผมปลาล่ำปลาล่ำนะครับผม อันนี้เป็นเห็ดลมครับผมนะครับ เห็ดลม มะขามอ่อนนะครับมะขามป้อมครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะบรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท ดูบรรยากาศครับผมนะครับคนแน่นมากครับผมนะครับ คนเต็มซอยเลยครับผมนะครับ มาถึงร้านนี่ครับผมนะครับรถเสียเทพดอกไผ่บานครับผมนะครับ ของแท้นะครับผมนะครับหน่อไม้จากจังหวัดปราจีนบุรีครับผมนะครับ หน่อไม้ไผ่หวานนะครับกิโลกรัมละ20 บาทนี่ครับผมครับ สวยสดงดงามน่ารับประทานมาก ผักแพรวผักขะแยงนะครับ ใบบัวบกครับผมนะครับนี่มะเขือ หยดน้ำเจ้าพระยาครับผม เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นฟักแก่นะครับผมฟักแก่แฟงแก่ฟักอ่อนแฟงอ่อนครับผมมะเขือเหลืองสวยๆนี่ครับผมนะครับ ฟักแก่ฟักแก่80 บาทนะครับคนแก่ขายฟักแก่นะครับผมอันนี้แฟงอ่อนนะครับฟักอ่อนแฟงอ่อน50 บาท มะละกอแขกดำดำเนินครับผมนะครับร้อยเดียวครับร้อยเดียวนะครับ กะหล่ำปี18 บาทนะครับผมวันนี้นะครับกะหล่ำปีสวยๆนี่ผักกาดขาวสวยๆนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆผักสวยๆ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไท ยินดีต้อนรับและให้บริการ24 ชั่วโมงนะครับผมตลาดไทไม่เคยหลับครับผม มะเขือเปราะครับผมหยดน้ำเจ้าพระยาแตงกวาสวยๆนะครับผมมะเขือแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมนะครับผมนะครับ กะเพราโหระพามังลักอันนี้ครับผมนะครับ เม็ดกระถินนะครับผมกระถินแกะเม็ดเรียบร้อยนะครับถั่วแดงนะครับผม นี่ฝักกระถินนะครับผมกะเพราบ้านนะครับผมถั่วฝักยาวสวยๆนะครับผมอ่อนมากครับผมนี่ครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับ นี่เลยครับผมนะครับ อันนี้ดอกผักปังครับผมดอกผักปัง อันนี้ดอกสลิดนะครับผมหรือดอกกระจรนี่ดอกสโหนนะครับผมดอกสโหนบานเช้า มะขามอ่อนครับผมกระเจี๊ยบนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผมใส่ไว้ใส่บัวนะครับลูกชายคนโตครับผมนะครับหัวปี40 บาทครับผมลูกชายคนโต ผักบุ้งนา20 บาทนะครับขี้เหล็กต้มนะครับผมอันนี้ใบยอครับผมนะครับ มีครบนะครับผมผัก ของป่าของแปลกของผักบ้านนะครับผักป่าผักบ้าน อันนี้ยอดตำลึงครับผมนะครับยอดตำลึงหน่อไม้อันนี้หน่อไม้บ้านนะครับผมนะครับ ใบตองนะครับผมนะครับสายเอ้ยสายบัวครับผมนะครับนี่ครับผมทางด้านนี้ก็จะเป็นพริกนะครับผม สารพัดพริกครับผมนะครับ พริกกะเหรี่ยงพริกหอมนะครับหอมสวนพริกหยวกพริกยำพริกสดดำสดแดงนี่ มีครบนะครับผมนะครับ กะหล่ำปีกาดขาวนะครับผม18 บาท ขนุนอ่อนนะครับปอกเรียบร้อย ต้มเรียบร้อยก็มีครับผม35 บาท นี่ครับผมนะครับมะรุมครับผมมะรุมแกงส้มมะรุม ปอกให้เรียบร้อยครับผมนะครับพร้อมที่จะไปปรุงอาหารได้เลยนะครับนี่ สุดยอดมากครับผมนะครับของแท้ครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมหน่อขาวนอนแบบนี้นะครับผมหน่อขาวนอน นี่ครับผม
300กับเป็น 620
มะขามป้อมนะครับผม ว้าวนะครับ
เฮ็ด
อันนี้ดูลูกหมากเม่าครับผมนะครับ
เฮ็ดมา เฮ็ดรวม อันนี้จังหวัด เออ อันนี้60 บาทเจ๊
อร่อยมากครับ
เจ๊เป็นกองกองกับไม่เจ๊ว่าใส่ง่วงเบา อันน้องกองหา เอาง่วงเบา
หวานมากครับผมลูกหมากเม่า อันนี้ม่วงเบาครับผมนะครับ หน่อขาวอ่อน180ครับผมนะครับ นี่หน่อไร่ครับผม อร่อยมาก อันนี้ครับผมเอาใจคุณผู้หญิงนะครับผมมะม่วงเบา ของว่างนะครับทานเล่นครับผม ม่วงน้ำปลาหวาน มะม่าหวานมากครับผมนะครับนี่ครับผม หวานมาก มะขามป้อมครับผม
เอาอย่างนี้ไปยังไง
นี่ครับผมผักดินไม้ลูกชายคนโต มะขามป้อม อาลีลูกมาสั่งนะครับผมลูกมาสั่ง พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC รู้จักไหมครับลูกมาสั่งครับผมนะครับ กะเพราโหระพาแมงลักครับผมนะครับวันนี้ยอดกระเจี๊ยบ 20 บาท เป็นอาหารเพื่อนบ้านเรานะครับผมนะครับน้องๆชาวเมียนมาชอบมากยอดกระเจี๊ยบ กะเพรานะครับผมนี่ใบชะพูไผ่เลิศนะครับผม โหระพาเนี่ยครับผมใบตองครับผมโล20 บาท เยอะแยะมากมายครับผมนะครับนี่ครับผม มะเขือแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมครับผมนะครับกะหล่ำดอกครับผมดอกกะหล่ำสวยๆดอกอะไรก็ไม่สวยเท่าดอกกะหล่ำนะครับผม นี่ใบบัวบกครับผมนะครับใบบัวบก แก้ช้ำอกช้ำใจ ทางด้านนี้จะเป็นมะม่วงครับผมนะมะม่วงยำ สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับผมรสเสียเดียวนะครับผมนะครับผมของแท้นะครับต้องคนนี้นะครับผมจากจังหวัดอ่างทองนะครับผมนะครับผักป่าผักบ้านมีครบ ดูบรรยากาศคนลุมครับผมนะครับคนก็เยอะนะครับคนก็หลายคักโพดครับผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนนะครับผมนะครับ สดๆใหม่ๆจากไร่จากสวนนะครับผมส่งตรงถึงตลาดไทยทุกวันนะครับผมนะครับ บริการ24 ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมครับ ชมสวยๆนะครับผมนะครับสวยมากครับผมนะครับ20 บาทครับผมนะครับ20 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ถูกกว่านี้มีไหมครับชมนะครับผมนะครับ ชมหรือว่าผักขานะครับ อันนี้ลูกชายคนโตครับผมหัวปีสวยมาก มะกอกป่าครับผมนะครับ ผมเห็ดขมเห็ดยูคานะครับ เห็ดขมเห็ดลมเห็ดยูคา มะกอกป่าสวยๆนะครับ ผมผักน้ำนะครับ ผมในอันนี้ผักน้ำผักน้ำนะครับ ผมนี่ดอกกระเจียวผมนะครับ ดอกกระเจียวบานแล้วอ่อนๆวันนี้มะขามอ่อนนะครับ ผม ผักกันจองนะครับ ผมไข่ผำครับ ผม signature นะครับ ผมนะครับนี่ครับ ผม เห็ดลมอ่อนมากครับ ผมนะครับ รับได้แกงได้ครับ ผมนะผักลิ้นไม้ผักเพกา บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC มาพามาดูพามาชมพามาอัปเดตราคานะครับ ผักสดวันนี้นะครับ ผมที่ตลาดไท นี่ครับผมสะเดาครับผมนะครับสะเดากลางดอนมาแตกใบอ่อนเป็นพุ่มพวงครับ ผมสะเดาออกแล้วนะครับ ผักหวานสวยๆนะครับ ผมนะครับนี่ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ